ไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านะครับ อาจารย์สมุทรไทยและหลวงปู่เชื่อมนะครับนำเอาข้าวกล่องมามอบให้แม่สุภาพโพธิยะนะ ที่เฝ้าอยู่เด้อข้าวเดียวข้าวเดียวแป๊บเดียว
ข้าวเดียวแป๊บเดียว
นั่นรับน้ำปลาอาจารย์เพิ่นเด้อ โอ้ยสาธุสาธุใส่บาตรประจำประจำซุมือเด้อนี่ เด้อหันหน้ามาหน่อยนิดนึงเด้อหนึ่งสองสาม สาธุสาธุ นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบหน้าที่ให้หลวงปู่เชื่อมและพระอาจารย์สมุทรไทยนะครับทำหน้าที่นะครับ นำเอาข้าวกล่องมามอบให้แก่นะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับเอาอยู่หม่องนี้บ่ยะนี่
มาเยี่ยมผู้เฒ่าได้
โอ้ นะครับมองไม่เห็นกันเลยนะครับนี่นะครับ
ญาติเจ้ารักไม่กวดก็เลยว่าห้อนเฝ้าไม่กวดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวหันให้ถ่ายรูปในเด้อนี่เด้อ กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อหนึ่งสอง สาม
<laughs>
โอ้ย
ไหนล่ะ
มาอยู่ข้างหลังกันบ่เห็นกันเนี่ยนี่
สารแดง
ของไม่ใหญ่เหรอ
สารแดงให้ซื้อเราเนี่ย
เขามาส่งครับ
เขามาส่ง
ครับ
ว่าตามตายเก็บเห็ดนะ
ผู้สันบ่เป็น
สารของนี่สารเองบ่
บ่เขามาส่งครับ
โอ้
เห็นแต่พยาน ปุ๋ยสารไว้หันเจ้าอยู่หัน
แม่นอยู่
เอาว่าอยู่น้ำร้อนเหรอ
นี่มัน เออน่า
นี่ครับอาจารย์สมุทรไทยวิสารโทนะครับพร้อมด้วยหลวงปู่บุญเชื่อมนะครับทำหน้าที่แทน พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำข้าวกล่องนะครับมามอบให้แก่ญาติโยมนะครับผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู
ถามมาอย่างเกาะ
วัดวาพระศาสนานะครับ
ไม่เคยเห็นรถของทางไม่ด้วย
แม่ขั้วมณีวงศ์นามสกุลพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่เลย
แม่ใหญ่พั่วมณีวงศ์เนาะเอานามสกุลหลวงพ่อเจ้าคุณได้นี่เนาะ เป็นญาติเพิ่นบ่นี่ โอ้สาธุสาธุ นะครับญาติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ
ต้องลงผา
ไป สิได้ไปต่อเลยเด้อ นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มอบให้พระอาจารย์สมุทรไทยและหลวงปู่บุญเชื่อมนะครับ นำเอาข้าวกล่องนะครับมามอบให้แก่ คุณโยมนะครับ
แม่ชมพูทวีกัน
แม่ชมพูทวีกันนะครับ เด้อ
เอานี่ย่ายมันเดี๋ยวต้องบ้าน น้องโยมแม่ได้นี่
โอ้น้องโยม สาธุสาธุอนุโมทนานะครับ
น้องแม่
น้องไม่ยปุวนี่
น้องสาวหลาเมียปุ๊
น้องสาวหลาไม่ยปุ สุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ สาธุสาธุ
บ่ได้อยู่น้ำหลนหรอก
นี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตามอบหน้าที่ให้หลวงปู่เชื่อมนะครับแล้วก็พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ <laughs> นำเอาข้าวกล่องและกล้วยนะครับมามอบให้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับตาม อายุนะครับยิ่งสูงวัยเท่าไหร่ก็จะมอบให้เยอะนะครับ ได้ผู้ช่วยนพดลนี่นะครับเป็นตัวแทนนะครับโชเฟอร์สารถีอำนวยความสะดวกให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ โอ้ แดดร้อนเหลือเกินนะครับ <laughs> โชคดีได้ผ้ามา แผ่นพื้นหนึ่งนะครับมาปกศีรษะนะครับพอที่จะกันร้อนนะครับ หรือไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ มาในบ้านของคุณโยมนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่จริงๆนะครับ
เป็นไปวัดมา เที่ยวเที่ยวเรียนไปได้
เด้อนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้หลวงปู่เชื่อมและก็พระอาจารย์สมุทัยนะครับนำสิ่งของต่างๆเข้ากล่องนะครับให้แม่ขาวแม่ชีที่วัดบ้านเก่าบ่อปรุงนะครับตามมาหาคุณยายถึง
ก็ปี
บ้านเลยนะครับ
เก่า
97 ปีค่ะ
97 ปี รับของจาก พระอาจารย์สมุทัยกับหลวงปู่เพิ่นเด้อสิสุขภาพแข็งแรงเด้อหลวงตาฝากมาเด้อ
ฟังคนไปฟัง ฟังลง
พระเดชพระคุณหลวงตาฝากมาให้
ผู้ใดมาเยี่ยมผู้ใดมาเยี่ยม
เซ้ยเลยที
กำลังเห็นหน้าบ้านมันก็แล้วผู้ท่านเด็ก
แม่กองชัยพันธ์
แม่ใหญ่กองชัยพันธ์
ค่ะ
แม่ใหญ่กองชัยพันธ์นะครับเด้อนะครับ90เท่าใดปีนี่เหรอ
ลูกไม่ไงลูก97 ปีก็
โอ้97 ปี
ค่ะเต็ม98อย่างแล้วค่ะ
ลูกหลานลูกหลาน
98 ย่าง
ลูกไทย
เด้อ
กูบานไทย
โอ้ยเอาแค่นั้น
อ้าว
โอ้
มาบอกแน่นอน
เนี่ยว่าไม่เห็นอยู่โอ้ย
มามา
ช่วงป่า
ป้าของพระอาจารย์นี่บ่ครับ นะครับโยมป้าของพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ
เดี๋ยวมันนี่ อันนี้ว่าบ้าน
จะรับของจากหลานชายนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาฝากมานะครับ
นั่น
จริงเราได้กล้วย
ด้วย
ก็มีผัก
ก็มีก็ผัดมี
<laughs> มีพัดว่าสันติ
นี่สิเห็นไปวัดเลย
ถามเอาดิมากก็พายาสั่น
สาธุสาธุ
น่าไหนกัน
ถามหาเลย
คุณยายยสติเห็นบอกคุณยายถามว่ามากกับไผว่าสัน
มาแจกของ ผู้ซอยผ้ามา
อาจารย์กอบ
ผู้เชื่อม
บอก
จันมหาดิศักดิ์
ปูเชื่อมตัว
ผู้เสี่ยมมาแจกของ
จันมหาดิศักดิ์
ปูเชื่อมมาแจกของน้ำ
หยัง
ปูเสี่ยม
ปูเสียน
แล้วก็มอมไทย
ปูเสียนก็มองไทย
ผู้เชื่อม
จ้า
ปูเชื่อมปูเชื่อม
สายผู้
ได้ยินซ้ำใดก็ซ้ำนั่นเหรอได้บุญเบิดนั่นละ เด้อนะครับ
อาจารย์อดิศักดิ์
เอาแค่นี้ก่อนเด้อขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ 1 2 3 4 5เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับมาเยี่ยมหนูน้อยนะครับนี่นะครับเนี่ย โอ้มีแต่หนูน้อยน่ารักเลยนะครับเนี่ยอย่าเพิ่งเด้อมือกล้องยังไม่ได้พร้อมเด้อ กล้องยังไม่ได้พร้อมเลย ลูกหลานมาขอกล้องน้ำเลยเด้อ โอ้ยภาพงามๆเด้อหม่องนี่แหม่ ผู้ใดมาถ่ายหม่องนี่มีแต่คนงามๆเด้อนี่ เด้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มอบ <laughs> ให้พระอาจารย์สมุทัยนะครับและหลวงปู่เชื่อมนะครับ นำเข้ากล่องพร้อมด้วยกล้วยนะครับเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดรับประทานแล้วจะถูกหวยนะครับ สาธุนะครับนี่นะครับนี่ เด้อนะครับ
แบบไปจับน้องลูกจับน้อง
เด้อนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
ไปอยู่แล้ว
โอ้ซื้อว่าจะได้เราพูดน้อยๆนะแม่นั่น
แต้มค่ะ
น้องสแตม
ไปกับน้องผู้ชายค่ะ
จักเดือนแล้วนี่แม่
5 เดือนละค่ะ
มันทอน้องน้ำฟ้านี่บ่นี่เนาะ เนาะ ใส่เราอันใส่เราผู้ใส่บาตรผู้เพิ่นนั่นแกกินข้าวไปนำน่ะแม่ บ่ ว่ามันอยู่นี่ตินดอกเว้ย
ไปก็พยายโดนแล้วไปบ่
ใส่บาตรแล้วแกกินข้าวไปนำข้าวติดมือนะครับเอาไปลงเฟซคนนึงก็หัวขวนว่า เด้อพระอาจารย์สมุทัยนะครับพร้อมด้วยหลวงปู่เชื่อมนะครับกำลังจะนำของไปฝากพ่อใหญ่กง <laughs> นะครับ ส่วนชื่ออีกต่อไปจำไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ พ่อใหญ่กงบ่นี่ มานี่มาให้ถ่ายรูปในเด้อขอถ่ายรูปในเดิม สุขภาพแข็งแรงเด้อ ปู่เชื่อมมาถ่ายน้ำกันมาปู่เชื่อมมา
เพื่อนนี่กับฝันเห็นหลวงตาอยู่
โอ้ยแม่น่ะหลวงตาตั้งใจฝากมานี่ ให้แม่ขาวแม่ชี้เฮ็ดข้าวกล้องแล้วก็มาฝากนี่เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ สาธุสาธุแข็งแรงแข็งแรง อายุหลายปานใดล่ะเนี่ย
81 ปี
สาธุสาธุหายเจ็บหายป่วยหายไข้เด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ 1 2 3 4 5พระอาจารย์สมุทัยนะครับพร้อมด้วยหลวงปู่เชื่อมนะครับ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์และขอพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำเอาเข้ากล่องนะครับพร้อมด้วยกล้วยนะครับ มาฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เด้อนะครับญาติธรรมนะครับที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับด้วยดีตลอดมานะครับ เดินผ่านหญ้าเจ้าชู้นะครับ มันเลยปักเอานะครับ <laughs> เด้อนะครับ ไม่รู้คุณยายพร้อมหรือยังนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่หันกันภัยนะครับ เด้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานำของมาฝากสุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ สุขภาพแข็งแรงหายป่วยหายโรคหายภัยเด้อ
เป็นมีกับกล้วย
เส้นมีกับกล้วยเด้อสิได้ไปหมองอื่นต่ออีกเด้อ 1 2 3 4 5นนนะครับหลวงปู่บุญเชื่อมกับพระอาจารย์สมุทัยนะครับพร้อมด้วยโชเฟอร์รูปหล่อนะครับผู้ช่วยดลนะครับ เด้อนะครับนำสิ่งของมาฝากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ กับผมอาตมาภาพเดินมาเข้าร่มก่อนนะครับมันร้อนนะครับ <laughs> อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ
อ่อนที่ลมลื่นดีนะ
จะว่าผมยางเขามากวนมูลแล้วมันฮ้อน เด้อนะครับ
เนี่ยบ้าน
ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรนะครับ
เฮ็ดแบบนี้ ถ้าผมก็งามอยู่แต่ก่อน
มองอยู่กันบ่ค่อยหลายเนาะ
อยู่เหมือนเขาหนุ่มนี่นะ
คนมาไปอยู่ทางหลังบ้านเนาะ
เมื่อแล้วปันเฮ็ดแล้วกันนี้ไปยืน
<laughs>
เฮ็ดบ้าน
นี่นะครับโยมที่ใส่บาตรประจำนะครับ แม่ใหญ่ใส่งวนนะครับบุตรจันทร์เนี่ยเนาะ เด้อนะครับนี่นะครับคุณยายนะครับ
จันบุญได้พุทธจัน
บุตรจันทร์นะครับ
ม่วนคืออะไร
บ่นางบ่นางบ่นาง
โอ้คือห้วนให้เถอะ
หันมาพี่หันมาพี่หันมาพี่
นี่นะครับ
ที่ท้ายกล้อง
เด้อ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 อันกล้องเบิดในพร้อมเด้อในอื่นพร้อมเบิดแล้ว 1 2 3
ได้เดี๋ยวรับพี่ไป
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่จนฮอด200 ปีพุ่นละเด้อ
โอ้ตายอย่าให้อยู่ปานนั้นคนมันไปยากมายากทำนี่พอใจแล้ว
อย่าอยู่ปานนั้นเถอะว่าซั่น สาธุสาธุ
ย่างไป
จะให้เอา200 ปีก็ไม่เอานะครับนี่นะครับ
โอ้ย81 82เราเด้
82หรือเปล่านี่
บ่ได้อยู่น้ำโดนเด้อ
โอ้
81 82เข้ามาแล้ว
ก็นอนรับ
บ่
อันร้อยไปเบิ่งเขาอยู่หน้าอยู่บนละนี่
บ่ไป
บ่ไปลูกหลานถ่ายภาพไว้เด้อกันไป
ไปดอก
ไปลูกหลานถ่าย 1 2 3 4 5ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เด้อพระอาจารย์สมุทรไทยและหลวงปู่เชื่อมนะครับ นำเอาเป็นตัวแทนของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนำเอากล้วยและก็ข้าวกล่องนะครับมาฝากผู้เฒ่านะครับ โยมที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับใส่บาตรให้ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อตอนเช้าๆทุกวันนะครับ เด้อวันนี้มาถ่ายรูปเด้อ <laughs> บ่ต้องใส่เสื้อก็ได้เด้อจังชัดเจนเด้อ
ผู้ใดนั่นให้ต้นบ่ ต้น
โอ้แดดร้อนเลยนะครับเนี่ย
มาแต่ ไปฝึกงานหน่อย
ทุกงานใช่หรอ
ชลบุรี
กักตัวแล้ว
กักตัวแล้ว
แน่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 
นะครับ ค่อนข้างจะแดดร้อนเลยนะครับนี่
กักตัวออก
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้แม่ขาวแม่ชีทำข้าวกล่องนะครับเป็นผัดมีผัดนะครับแล้วก็ นำเอากล้วยนะครับมาฝากญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ เด้อนะครับ ตรงที่บิณฑบาตมาทุกเช้านะครับ ใช่เหรอพ่อใหญ่
มันคือแดดจะน่าวัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ข้าวเดียวข้าวเดียวข้าวเดียว
ต้อง
แดดช่วง
ยังร่มไง
จักสิอยู่มุมใดเนาะมุมใดก็เอาโลดดอกเด้อ ได้บุญเบิดละเด้อเอารับน้ำพระอาจารย์เพิ่นเด้อ
มาพี่
1 2 3
ได้นะ
นั่นนั่น
กันมาจวบน้ำย่าย
เอานั่ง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 
รับเอาน้ำ
จับย่ายจับ
นั่นละยายก็จับน้ำโลดเด้อบ่ไปหยังดอกบ่ไปหยัง
เมื่อจบมาสองเมื่อเนี่ยจบแล้วกัน
อ้าวเรียบร้อยแล้วเด้อ สาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ แข็งแรงแข็งแรง มาถึงบ้านหลังต่อไปแล้วเด้อ พ่อจันดีนะครับ
ดีกันลงมาหน่อยครับ
เอา
มาตุ่มกันมัน
ว่างขั้นเบ็ดเฮาก่อนมา
พี่มาพี่ยังกลุ่มใหญ่
นะครับ ให้มารวมกันนะครับอยู่จุดเดียวนะครับค่อยสะดวกเด้อนะ
ออกทั่วโลกมาโลด นะ
มาโลดมาโลดเด้อ
โอ้ย เอาบ่ต้องใส่หรอกเสียนั่น
ท้ายบ่ต้องท้ายบ่ต้องใส่เสื้อก็ได้เด้อเพราะว่าท้ายทั่วโลกเด้อ แม่นทางไหนเนาะเตียง เด้อนะครับนี่นะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับกว่าจะกลับถึงบ้านแต่ละวันนะครับดูแลพระเจ้าประสงค์อยู่ที่วัดบ้านเกาบอนะครับพ่อจันดีนะครับ ไม่ไปทางไหนละมือกองอยู่สิ บ่ มันต้องหามุมที่บ่หน้าบ่ดำน่ะนะ
มองบนหัวเรื่องง่ายเลย
เอามองนี่ก็ได้ยี่ดอกนี้
ปลา
นี่หาไอ้หัวอ้วน
ตัวหา
พี่ไง
เอาไปนั่งเตียงพุ่นเด้อไปนั่งเตียงพุ่นเด้อบานสิถ่ายรูปเด้อบานเอาจริงเด้อนี่เด้อ
แต่ปลาไหลมันก็ผมเครียดหลาย
มาคู่ให้เป็นไงน่ะ
บ่ได้ปลาไหลก็ได้กล้วยนี่ล่ะ
กัน
สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขเด้อเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรง เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
พ่อจันดีแม่ม่วน
พ่อจันดีแม่มวลตะลุวัน
อันนี้พ่อใหญ่บันพุ่นผล
พ่อใหญ่บันพูนผลนะครับ
ผลพุ่นผล
พูนผลนะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับสาธุอนุโมทนาร่ำรวยร่ำรวยเด้อเงินไหลนองทองไหลมา เด้อนะครับ พระอาจารย์สมุทไทยและหลวงปู่เชื่อมนะครับเตรียมอุปกรณ์ <laughs> นะครับ ข้าวกล่องนะครับที่แม่ค้าแม่ชีช่วยกันปรุงนะครับ มาฝากกันนะครับคุณโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ เด้อเจ้าของสวนดอกไม้นะครับนี่เจ้าของ เด้อนะครับ แต่งตัวรอๆมาเขากล้องให้ได้มา
พี่ไม่ต้องเสีย แต่ร้าน
หลวงตาเขากล้องมาฝาก
นอนบ่ตื่น
เกิดมาแน่
นอนบ่ตื่นไปหน่อย
ยังขึ้นนอนบ่ตื่นเตรียม
อาจารย์นี่มันมาถ่ายนี่เนี่ย
สาย ป้าดคืองามให้เดี๋ยวนอนนี่เนาะ
สวย
แม่นหนวดฤาษีอยู่มื้อนี่เหรอ
หน่อยให้หัวเขาหน่อย
นี่เด้อนะครับนะครับโอ้
ค่ะเด้อกันค่ะ
หันหน้ามานะพี่จักหน่อยเด้อมาคู่กันเนี่ยมานี่มานะครับพระเอกกับนางเอกนะครับกำลังยืนคู่กันนะครับ ยิ้มแดดเป็นใดก็ยิ้มสาธุสาธุ โอ้ปลูกต้นไม้เวลาอีหลีตัวนี้เนาะ
ขน่อยว่าจะเอาไปเจ้าสองอันอยู่
โอ้
เอาไปวัด
อันนี้แม่นหนังใบย่อๆนี่เนาะนี่เฮ้อนี่
อันนี้อันยังกูคืออัน หางจระเข้
หางจระเข้
แม่นหางกระรอก
หางกระรอกเตรียม เด้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา เคยไปที่ตลาดนะครับแต่ว่ามันแพงเหลือเกินนะครับ ต้นไม้นะครับแต่ว่ากล้องตอนนี้มันไม่เป็นใจนะครับ ไม่หมุนไปตามที่สั่งนะครับก็เลยคนต้องเดินไปเอานะครับ โอ้ต้นไม้สวยเหลือเกินนะครับ โอ้ปลูกได้สวยเหลือเกินนะครับ สงสัยเป็นต้นเขาฤาษีนะครับเนี่ย
เพิ่นสิไปเพิ่นเช้า
โอ้ อันดูแลอันนี้แม่นหยังนี่เนาะดอกใบดิมงามๆนี่คือนี่ฮะ ทั้งใต้นี่เนาะนี่ โอ้แม่บ้านบ่ปลูกเนี่ย
ครับใช่
โอ้มีแต่ต้นงามๆเนาะ
เอาจากบาทได้นะขน่อย
อันนี้แม่นต้นหยังงามๆนี่แม่นี่
โอ้ต้น โกสนด่าง
โกสนด่างติ
เอาคักๆแม่เอาหัวกันน่ะเอาเลือดซั่วเอาเอาเปียงจักหน่อยจักขับ
เนาะ
เอาคัก
ถามไปถามหาเลยอยู่นี่
นั่น ถ่ายรูปตอนอาจารย์ลงฝ่ามือนี่ละว่าซั่น
พี่บาทว่า
นั่นไปอยู่นั่งคุณละทีมเดียวกันพุ่นเลยหนึ่ง
อาจารย์เพิ่นเอาของมาฝาก
สองสาม หลวงตาเพิ่นตั้งใจให้มาตัวมาฝากตัวนี้เด้อ เอาสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
โอกาสยืนด้วยขนาด
เออ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มเด้อยิ้มเด้อนะครับ เศรษฐีใจบุญนะครับนี่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมตตาให้พระอาจารย์สมุทัยนะครับนำเข้ากล่องพิเศษพิเศษมามอบให้ญาติโยมผู้มีบุญมีกุศลนะครับเอาสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอน เออนะครับกำลังตามหากันอยู่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทพร้อมด้วยหลวงปู่เชื่อมนะครับ เริ่มจะเดินช้าแล้วนะครับเนี่ย <laughs> สงสัยเพราะแดดร้อนนะครับ เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้แม่ขาวแม่ชีทำข้าวกล่องนะครับ แล้วก็มาฝากญาติโยมนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนาไปตามมาเด้อ กลัวจะหากันไม่เจอนะครับโอ้เดินไปเดินมามันเลยเหนื่อยนะครับ โยมมีร้านค้านะครับ ชื่อว่าจะไดคือครับเฮ้อ
แม่เหรียญพ่อใบจันสิงห์
แม่เหวียนพ่อใบจันสิงห์เนาะ
แม่เหรียญแม่เหรียญ
แม่เหรียญ
พ่อใบจันสิงห์
แม่เหรียญพ่อใบ แม่เหรียญทอง
จันสิงห์
จันสิงห์พ่อใบเนาะถ้าเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ก็อย่าเสียใจเด้อ <laughs> นะครับนี่นะครับ เด้อนะครับนิยมที่ไปวัดประจำประจำนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาให้นำเอาเข้ากรองนะครับ ที่แม่ขาวแม่ชีทำนะครับเสกให้แล้วนะครับ ผู้ใดใครก็ตามรับประทานแล้วจะร่ำจะรวยเงินไหลนองทองไหลมาเด้อนะครับ สาธุอนุโมทนา
มาพี่ครับมาพี่
เอามีร้านน้อยพร้อมตัวนี้
เหรียญ
เหรียญบ่นี่
เหรียญ
เด้อ
ลูกอัน
นี่นะครับ ตัวเล็กนะครับเนี่ยกำลังน่ารักเลยนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรนี่ฮะชื่อว่าจะได้น้อยๆนี่แม่
ซื้อว่ามีเกลค่ะ
น้องมิเกลโอ้น้องมิเกลนะครับเนี่ยนะครับ
ผู้เล็กแต้มปันดำให้ละ
เป็นสัญลักษณ์เลยเนาะน้องมิเกลโอ้ตาใสเลยเนาะเออ
ไปอยู่น้ำหนน
เอาสิได้ไปก่อนเด้อ
บ้านหอดคนแข้งด้วยนี่
โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์สมุทัยนะครับหลวงปู่เชื่อมนะครับ เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงตาและคณะสงฆ์นะครับ เห็นจักรยานน้อยนะครับ เด้อนะครับมาทำหน้าที่มอบข้าวกล่องนะครับพร้อมด้วยกล้วยนะครับให้แก่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ประถากค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับบ่ต้องทายข่อยก็ได้เด้อบ่เรียบร้อยครับ
ท้ายลูกกรุงผม
นะลงกลุ่มติ
ครับกลุ่ม
ได้ อนุญาต
ผู้เฒ่าครับกลับมาเป็นตัวแทนแน่มาก
เด้อนะครับ อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ
มุ่นนะครับ
โอ้ สาธุอนุโมทนาขอบคุณมากๆเด้อนะครับ โยมบัญชัยคำด้วงนะครับถวายน้ำปานะแก่ครูบาอาจารย์นะครับผู้ทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมอบ สิ่งของต่างๆให้แก่ญาติโยมนะครับ เอา จากแล้วว่าแม่นบ่แม่นผู้ว่าแม่นบ่แม่นผู้เฒ่ากันเลยว่าแม่น1 2 3
เป็นภาพ
เนาะเป็นตัวแทนเนาะนี่เนาะ เด้อนะก็เลยสงสัยอยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนหนุ่มนะครับ
เอาแล้วหัวล้านแล้วครับ
เด้อนะครับสาธุอนุโมทนานะครับมีน้ำปานะเย็นๆถวายคณะครูบาอาจารย์ด้วยนะครับสาธุ 1 2 3 4 5
เตรียมรถเข็นให้คุณยาย
เด้อนะครับพระอาจารย์สมุทัยนะครับเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับกับหลวงปู่เชื่อมนะครับ ปุญญาธโรนะครับมาทำหน้าที่ นำเอาข้าวกล่องนะครับมา มอบให้แก่ญาติโยมนะครับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนาไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่านะครับนี่นะครับ โอ้ผู้เฒ่าอยู่บ่เนาะนี่เนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมเด้อมื้อนี้เด้อ
มีต่อยสอยไม่คุยอยู่หน้าบ้านเลย
มีไผอยู่หน้าบ้านจักคนเตียง
ฮะ มา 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 มาคุยอะไร ผู้เฒ่า
โอ้ แดดจังได๋แดดเมืองไทยคือฮ้อนเด้อ
บ่ใส่เก้าอี้ก็ได้บ่ได้อยู่น้ำดอน
อยู่ในอำนาจเจริญนี่แดดจะร้อนกว่ายโสธรเด้อนะ ยโสธรแดดไม่ร้อนขนาดนี้นะครับ
น่ะ
เด้อนะครับ
ที่ให้ผม บ่ได้อยู่น้ำดอนเลย
นี่บ่บ้านโอเว่นกับอันโอปอเนาะ โอ้โหนี่นะครับบ้านโอเว่นกับโอปอนะครับ
เพื่อนนั่น
พระเดชพระคุณหลวงตาเอาข้าวมาเด้อให้แม่ชีแม่ขาวเพิ่นผัดเด้อนี่เฮ็ด
แน่หูบ่ได้ยินแน่นี่จะได้
ฮะ
เออเอาไปเอาเอิ้นเฮียนได้รอด
สาธุสาธุ นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับให้แม่ชีแม่ขาวนะครับทำหน้าที่นะครับ ทำ ผัดเส้นนะครับแล้วก็มาแจกญาติโยมนะครับ เฮ้อ มารอตรงมีร่มดีกว่านะครับ เด้อนะครับ อยู่บนนอนี่เนาะ นี่นะครับ กำลังเรียกคุณยายนะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ที่ใส่บาตรประจำทุกเช้าทุกเช้านะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา ให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ ทำการนำเอาเส้นนะครับ มาปรุงแล้วก็ใส่กล่องนะครับ มาให้แก่ญาติโยมนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ แต่ว่า <laughs> ทางเข้ามาค่อนข้างจะนะครับ จริงๆ นะครับ อย่ากัดกันเด้อ สาธุ สาธุ พระเดชพระคุณหลวงตาเอาข้าวกล่องมาฝากเด้อ หนึ่ง สอง สาม พ่อใหญ่ยังให้ซื้อเหรอ
แบก แบก แบก
พ่อใหญ่นาฏ
เออ พ่อใหญ่นาฏ พลบุปผาเนาะ
ครับผม
เออ สาธุ สาธุ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลวงปู่บุญเชื่อมนะครับ พร้อมด้วยพระอาจารย์สมุทัยนะครับ วิสารโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำสิ่งของนะครับมานะครับ มอบให้นะครับ แม่ครูเสถียร เสนสมนะครับ โอ้ หลายคนด้วยกันนะครับ แต่ว่าไอ้ <laughs> นะครับ มีหญ้าเจ้าชู้นะครับ มันติดตามผ้านะครับ มันก็เลยสร้างความลำบากให้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวกำลังเก็บออกอยู่นะครับ นี่นะครับ แม่ครูเสถียร เสนสมนะครับ โยมแม่ของหลวงพี่ตังนะครับ คณะช่างของวัดบ้านเก่าบ่อ อยู่นำกันจักคนล่ะนี่แม่ อยู่นำกันจักคนล่ะนี่ อยู่ผู้เดียว วาย บ้านหลังใหญ่ๆ อยู่คนเดียวนะครับ เด้อ มา ต่อมาเป็นหมู่คนเนี้ย เด้อนะครับ
เบมือสองมือ
อ้าว ว่างรับโลดเด้อ เด้อ สาธุ สาธุ โชคลาภร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ของอยู่ไปบันบ่อไปคนแรก
แม่ของหลวงพี่ตังนะครับ คณะช่างของวัดบ้านเก่าบ่อ